ความลับมันบ่มีในโลกดอกครับ ถ้ามันมี ก็ขอให้ความลับนี้ตายไปกับนุช ประโยคของคนข้างกายเจ้ลอย แต่ตอนนี้ ลิ้นเปลี่ยนสีแล้วนะครับ นี่คือล่าสุดนะครับที่กำลังมาแรงนะครับน้องโกกินะครับได้ โอ้พี่น้องได้โพสต์ข้อความอย่างต่อเนื่องบักหลายเด้ เธอเป็นคนขับรถให้เจ้ลอย เธอรู้เธอเห็นทุกอย่าง เธอสงสารพี่ฉัน แต่ตอนนี้เธอเปลี่ยนไปเยอะเลยนะ เธอเป็นคนสารภาพกับพี่ฉันเอง ทั้งพูดทั้งร้องไห้อยู่บนรถตู้ ถ้าจำบ่ได้จะส่งคลิปเสียงให้ฟัง เลิกดึงเรื่องอื่นมาเกี่ยวข้องได้แล้ว พ้อยหลักคือไม่พากันยอมรับความชั่วของตัวเอง เธอนินทาคนที่อยู่ด้วย ตอนนี้ให้พวกฉันฟังบ่อยมาก แต่ตอนนี้เธอดูรักกันมาก บ่รู้อันนี้ปลอมไหม ชีวิตนี้มีอะไรจริงบ้าง กูขำ โพสต์นี้จะไม่ลบแล้ว โมโห แล้วพวกเข็บ เอฟ ซี ที่ซื้อดาว อย่าเก่งแค่โพสต์ด่าในสตอรี่ มึงเก่งจริง ปลดบล็อกกูก่อนดิ แล้วมาเจอกันเลย มาเยอะๆเลย สิได้ซอยกันใส่สมอง เป็นหยังถึงโพสต์ถึงขนาดนี้นะครับเด้อ เพราะว่ามันมีตัวละครขึ้นมาเรื่อยๆครับ ตอนนี้ที่มองอยู่นะครับ น่าสิเป็นการเบี่ยงประเด็น ประเด็นหยังแน่ครับ บ่ว่าสิเป็นครูโลม หรือว่าแวดวงหมอลำที่มาโพสต์นะครับ เกี่ยวกับเรื่องนี้ แล้วบ่ว่าสิเป็น MacBook หรือว่าอีหยังต่างๆที่เพิ่มขึ้นมาแล้วนะตอนนี้ครับ มันแตกแขนงออกมาหลายอย่างเลยเด้ จังบ่เคยเห็นนี่ครูโลมคือผู้ใดอีหยังก็บ่ฮู้จัก ขึ้นมาเฮ็ดเป็นผู้สร้าง YouTube เป็นผู้พาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ จักมาจากไสก็บ่ฮู้ครับ แล้วหมอลำก็มาโพสต์ว่า เออ เดี๋ยวเป็นหยังคือว่าผู้หญิง เดี๋ยวก็หลายคนบอกว่าบ่แม่นบ่นั่นบ่นี่ มันมาจากไสครับ ผมบ่ฮู้เด้ เออ แฮงเว้าแฮงอิหยังออกมาเรื่อยๆ ตัวละครมาจากไสอยู่ นี่แหละครับ เพิ่นเลยมองว่าประเด็นหลักๆมันเกิดจากไส ต้นตอมาเกิดจากไส ก็ต้องรู้ดีครับว่าสิ่งที่ตัวเจ้าของเฮ็ดมามันคือหยัง แล้วก็พยายามให้ผู้อื่นซอยรับแบ่งเบา ตอนนี้นะครับ ทัวร์ลงผู้ใดน่ะ ครูโลมโลมหยังนะครับ บักอย่างคักล่ะครับตอนนี้ อืม นี่ก็เฮาก็ต้องเบิ่งไว้ครับว่ามันสิแม่นจริงหรือบ่จริงนะครับ เออ แต่ว่า อ่าบอสวิกเราได้โพสต์มาแล้วครับเราเฮ็ดมาตั้งแต่ร้อยวันพันปีตั้งแต่ไหนแต่ไรตั้งอยู่ต่างประเทศพุ่นหลายๆคนก็คงสิเห็นดอกครับว่าคลิปที่เล่าสิเฮ็ดบ่แม่นตำบักหุ่งตำครกตำนั่นตำนี่จนพอแห้งแล้วอืม ลาวนี่แหละครับ ลาวก็เฮ็ดของลาวมาโดนแล้วอืมเนาะครับ เออแต่ว่ามานี่มันเป็นประเด็นใหม่เพิ่งเพิ่งเห็นนี่พี่น้องก็เพิ่งฮู้ แต่กี้ผมบ่ฮู้ดอกว่ามาจากไส อืม บ้านนี้พี่น้องก็เออนี่ล่ะก็ถามว่ามาแต่ไสอีกจังซี่ก็ เออก็ฮ้องก็เห็นนี่ล่ะครับก็เลยมองล่ะครับว่าผมว่านี่อาจสิเบี่ยงประเด็นบ่ เนาะครับ ต้นตอเกิดจากไส นี่แหละจังที่บอกว่ามันเกิดจากการนอกใจจริงบ่ แล้วคลิปหรือว่าคำเว้าต่างๆนี่เออที่อยู่ในรถตู้มันมีอิหยังอีกแน่ มีความลับ หลายอย่างนะครับที่ตอนนี้ผมว่ายังบ่ทันเปิดออกมา ผู้ใหญ่บ้านก็มีแต่ผมบ่ฮู้ว่าฝั่งนั้นมีอิหยัง พอรอมาโดนแล้วครับเป็นปีแล้วเงียบมาโดนแล้ว บ่ฮู้ว่าเงียบคักหลายหรือว่ามันบ่มีหยังแล้วอืมก็มาจั่งซี้แหละครับมา ฮึบขึ้นคราวเดียวฮึบขึ้นแล้วบาดนี้ก็เดี๋ยวก็เงียบไปอีกแล้วบานสินัดกันคุยคุยแบบใด นี่โกกีล่าสุดบ่ว่าสิโหนกระสอกโหนกระแสอิหยังก็ว่ากันไปครับเอาให้มันชัดเจน บ่ซั้นก็สิมาคาราคาซังอยู่หั่นขายให้เบิดครับอิหยังที่บ่คือนั่นที่มันเป็นปัญหาเป็นประเด็นนี่ขายโลดครับ อืมแล้วมันมีอีกคนหนึ่งที่เว้าอิหยังเกี่ยวกับที่ดอกที่ดินอิหยังราคาโอ้ บักอย่างยาวเดี๋ยวผมไปเบิ่งข้อมูลเดี๋ยวสิมาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังอีกรอบหนึ่งนะครับแต่ตอนนี้ก็คือ เขาเข้าใจอยู่ว่าคนนี่ มันบ่มีหม้องไปแล้วบ่รู้จักทางออกแล้วก็ต้องหาคนอื่นมาช่วยแบ่งเบาหรือว่ารับทัวร์ลงเนาะครับเพราะว่าตอนนั้นช่วงว่าหั้นนี่ก็คงสิมองล่ะครับว่าตอนนี้แม้แต่ยืนหายใจก็ผิด มันแม่นบ่ครับมันแม่นความจริงครับที่คนนี่ทัวร์ลงอยู่แล้วล่ะ เว้าหยังขึ้น เออมันก็ผิดทั้งนั้นครับ จักสิหยังบ่หยังล่ะครับอืมคนเบิ่งคนฟังอยู่นี่ตั้งแต่เบิ่งมานี่ครับหลายๆคลิปนี่เอ้า เออหลายๆคอมเมนต์หรือหลายๆโพสต์ที่ออกมาที่เพิ่นเว้าออกมานี่ ไปเว้าหยังบ่ได้หรอกครับ เออเฮ็ดหยังก็ มันก็บ่แม่นมันผิดหูผิดตาไปเบิดเด้ครับ แล้วมันก็ผิดบ่ครับเป็นได้ผิดบ่ครับ มันแซะบ่หลายๆคนก็คงสิเข้าใจสิเห็นคือกันน่ะหมาเห่าจั่งซี้ มันเป็นจั่งใดครับมันสมควรบ่ในสิ่งที่ตัวเจ้าของเฮ็ดลงไปแล้วคิดว่าคนอื่นสิว่าดีนำบ่ครับ เออมันก็มีครับผู้ว่าดีผู้สนับสนุนดีหลายคอนเทนต์ดีเห็นบ่แต่บางคนยังว่าบ่อยากเฮ็ดแบบนี้ ก็ญ้อนว่ามันเฮ็ดแล้วมันให้เกิดเป็นปัญหาอยู่นี่เด้ อืมเห็นบ่คัน คิดว่าจั่งใดล่ะครับพอเว้าแล้วบ่ว่าสิเป็น YouTube YouTube สิลบออกเพลงบั้งไฟแสนนั่นครับตอนนี้บั้งไฟล้านเกิดขึ้นแล้วนะครับอืมแต่สุดท้าย ก็เป็นบล็อกเป็นส่วนตัวเออบ้านนี้จั่ง เขานำทันก็จั่งได้ลบออก นี่ล่ะครับ ถ้าเฮ็ดหยังออกมาถ้าเว้าแล้วมันก็ต้องเฮ็ดให้มันได้ให้มันจริง อืมบ่แม่นว่ามาแล้วตั๋วพอ เลี่ยงบาลีนี่แหมเอาง่ายๆซะครับ ไผสิบ่ฮู้หรอกครับถ้าคนอยู่ในวงการแต่คนเขาเจ้าเฮ็ดบ่ว่า YouTube หรือว่าอ่าแพลตฟอร์มต่างๆเนี่ยเขาก็ฮู้เบิดครับเขาสามารถเบิ่งออกครับ ว่าอันนี้มันมียังเหลือบ่หรือบ่เหลือครับเออเจ้าของช่องนั่นแฮ่งฮู้ดีครับเฮ็ดหยังต้องฮู้ครับสิเหลือหรือบ่เหลือหรือสิโพสต์อิหยังต่างๆน่ะตัวเจ้าของเป็นคนเฮ็ดเนาะครับบ่แม่นผู้อื่นเดะอืมตัวเจ้าของเข้ามาเองเฮ็ดเองทั้งนั้นครับ นี่แหละครับประเด็นที่หลายๆคนก็ตั้งข้อสังเกตอยู่เดะครับ แม้แต่โกกิเองก็ยังว่าเดะว่าประเด็นหมู่นี้มันมาจากไสอีกมาเรื่อยๆแหมก็ฮ้องก็เห็นนี่แหละเอ้ามันเป็นเรื่องราวจั่งซั้นบ่ผมก็บ่ฮู้แหมอืมก็เลยสงสัยคือกันแม่นสิมาแต่ไสผมก็บ่ฮู้ดอก แต่ก็เห็นแต่ผู้ใหญ่บ้านเลาเฮ็ดมาก่อนนั่นล่ะ ผมบ่ฮู้นะครับ อันนี้ความจริงสิจั่งใดอืมแล้วมันเป็นหยังจั่งโผล่ขึ้นมาณตอนนี้ เมื่อก่อนอยู่ไสคือบ่โผล่ขึ้นมา เพิ่นไปอยู่หม้องใดซั้นเดะครับอืมคือเราก็เห็นจั่งซี้นะ ในเกี่ยวกับเรื่องที่มันเกิดขึ้นนี่ เป็นหยังคือเพิ่งออกมาว่าตัวเจ้าของเพิ่นเพิ่นเป็นคนที่พาเฮ็ดเนาะครับ นี่แหละครับ ประเด็นแบบนี้ล่ะสิพยายามบ่บ่ให้อ่านางเอกอะรับจั่งซี้แหมเออสิเบี่ยงไปแล้วเดะบาดนี้ พี่น้องสังเกตให้ดีเด้อครับ นี่แหละมันมีตัวละครหลอกขึ้นมาอ่านั่นล่ะครับบ่ฮู้สิมีมาอีกบ่เดี๋ยวรอเบิ่งครับว่าตัวละครแบบใดจั่งใดมันเกิดขึ้นครับอ่านี่แหละครับ สิ่งที่ทุกคนต้องติดตามให้ดีนะครับว่าประเด็นหลอกแบบนี้ มันสิมีแบบใดจุดหมายแบบใดเนาะครับ เดี๋ยวรอติดตามตอนต่อไปครับ